สวัสดีครับ ผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลตรีจตุรพัฒน์ วงศ์ศรีเผือก ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การต้อนรับพลโทจิรศักดิ์ พรรังสฤษฎิ์ เจ้ากรมสารบรรณทหาร ในโอกาสเดินทางมาติดตามและแนะนำการขับเคลื่อนระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และตรวจเยี่ยมคณะจัดทำบัตรประจำตัวข้าราชการทหาร ณ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง นี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว อับดุลการี หะสนิ อ่าน